ที่ผู้ถูกร้องทั้งสองเสนอร่างกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลงนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในที่สุด
สิ่งที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้มันแทบจะเป็น pattern เดียวกับเมื่อ 4 ปีที่แล้ว เด็ดหัวหัวหน้าพรรคก่อน
ศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติให้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหยุดปฏิบัติหน้าที่สสจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยจากกรณีถือหุ้นสื่อนะคะ
ยุบพรรคตามหลัง
มีคำสั่งให้ยุบพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคทั้งหมด
เขาอาจจะกลัวเรามากเกินไป วิธีเดิมๆที่เขาทำมาเขาก็คิดว่ามันจะ work
สิ่งที่คุณยุบได้คือแค่องค์กรตัวนิติบุคคลเท่านั้น คุณไม่สามารถยุบชุดความคิดอุดมการณ์ที่อยู่เบื้องหลังที่ยังไงมันจะต้องไปต่อแน่นอน
ทำให้คนเห็นความผิดปกติในสังคมนี้ได้มากขึ้น แล้วก็ลุกขึ้นมาต่อสู้กับเราได้มากขึ้น ในวันที่เขาจะทุบทำลายก้าวไกลอีกครั้งหนึ่งจะมีคนอีกกี่คนที่เดินทางเข้ามาร่วมกับพรรคก้าวไกล หรือพรรคใหม่ในอนาคต
ด้วยข้อหาเรื่องของการที่เงินกู้เท่ากับรายได้ใช่ไหม ซึ่งถ้าพูดกันตามหลักการและเหตุผลน่ะคิดกันตาม logic แล้วเนี่ยมันไม่มีทางไปสู่การยุบพรรคได้เลยในสายตาของเรา แต่ว่า ในที่สุดมันก็ไปจนถึงขั้นนั้นได้นะ
อันเป็นเหตุให้ สั่งยุบพรรคฟ้อง ตามพระราชประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง ช่วงนั้นบรรยากาศผมว่าทุกคนก็เสียใจตัวผมเองก็เสียใจมาก หลายๆคนร้องไห้นะตอนที่รวมตัวกันที่ไทยซัมมิตวันที่ถูกยุบ
มันเป็นการทำโดยอัตโนมัติเลยว่ายังไงเราก็ต้องไปต่อ ยังไงเราก็ต้องสานต่อ ยังไงเราก็ต้องทำงานต่อ ต้องแบก ความคาดหวังของประชาชนที่เลือกเรามา 6.3 ล้านเสียงในวันนั้นด้วย
เราจะย้ายไปพรรคใหม่ด้วยกัน แล้วก็ขอยืนยันว่าพรรคใหม่ที่เราจะย้ายไปนั้นคือพรรคที่ชื่อว่าพรรคก้าวไกล
เป้าหมายของพรรคก้าวไกลคือการขยับประเทศไทยไปถึงประเทศไทยในฝันที่พรรคก้าวไกลเชื่อว่าควรจะเป็นการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยทั้งในเชิงของระบบกติกา วัฒนธรรมค่านิยมเรื่องเสรีภาพความเสมอภาคที่มันแพร่หลายไปอยู่ในทุกพื้นที่ เราอยากเห็นเศรษฐกิจที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันที่สูง สามารถแข่งขันกับต่างชาติได้ มีระบบการศึกษาที่ช่วยติดอาวุธทักษะที่จำเป็นให้กับบุคลากรในประเทศเราทุกช่วงวัย เราฝันอยากเห็นสังคมที่มันเติบโตแบบไม่เหลื่อมล้ำเติบโตในลักษณะที่กระจายไปอยู่ในทุกพื้นที่ เติบโตสำหรับทุกคนอย่างแท้จริง
ถ้าเกิดว่าถามในภาษาการเมืองเขาจะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีเจ้าของเราเป็นหน้าใหม่มาเลยเราอาจจะมีโอกาสยากแต่เพิ่งรู้สึกว่านั่นก็เป็นข้อดีในเมื่อเขาเหล่านั้นมีโอกาสได้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วแต่ผลงานอาจจะไม่โดนใจแม้กระทั่งเราก็ยังรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้เราทำได้ดีกว่านี้เราเลยเสนอตัวเข้ามาเราต้องพยายามให้มากเพราะอุปสรรคเดียวของเราคือเราเป็นใครก็ไม่รู้ที่เสนอตัวเข้ามาเป็นผู้แทนของทุกคน
เริ่มรู้สึกว่าน่าจะไปเป็นอันดับได้คือประมาณ1อาทิตย์ก่อนวันเลือกตั้งครับมันมีแคมเปญคาราวานทั่วทั้งประเทศเข้ามาแล้วก็มีกราฟิกส้มผุดทั้งประเทศช่วงนั้นที่ไปตามหัวเมืองไหนแล้วก็มีโอ้โหเวทีปราศัยคนแน่นหมด
ว้าว เป็นพรรคอันดับหนึ่งไว้อะไรอย่างเงี้ย
รักษาปกป้องสถาบัน พระมหากษัตริย์
ข่าวมาว่ามีการ
ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ
ล็อบบี้มีการด่าทอกันอยู่ในกลุ่มไลน์ของสวถ้าหากมีใครที่จะมายกมือให้กับพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีมันเหมือนวันหนึ่งที่เราแทบจะมือกำลังจะแตะถึงฝั่ง
ผู้ใดจะละเมิดมิได้
อยู่แล้วอยู่ดีๆก็โดนคลื่นกระชากออกแล้วก็ ฝั่งเนี่ยมันกลายเป็นว่าไกลออกไปแบบแทบจะเป็นไปไม่ได้อีกเลย
ผมไม่ได้เชื่อว่าตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ถูกยุบเพราะเราไปแตะต้องสถาบันพระมหากษัตริย์เนาะผมเชื่อว่าสิ่งที่พรรคชนเนี่ยคือชนกับกลุ่มก้อนการเมืองเก่า แล้วสิ่งที่กลุ่มก้อนการเมืองเก่าทำเห็นได้ชัดอย่างยิ่งหลังการเลือกตั้ง66เนี่ยคือเขารวมพวกกันมากขึ้นเพื่อต่อต้านเราแล้วก็พยายามลากก้าวไกลไปโยงกับเรื่องของสถาบันให้ได้
สิ่งที่เราแปลกแล้วก็แตกต่างจากนักการเมืองพรรคอื่นเนี่ยเราเป็นนักการเมืองที่มีวาระเป็นของตัวเองว่าเราอยากที่จะขับเคลื่อนเรื่องอะไรเราอยากที่จะผลักดันเรื่องอะไรให้มันเกิดขึ้นเนาะแต่พอเราเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันก็ต้องอาศัยการทำงานทางความคิดให้ประชาชนเชื่อให้ประชาชนซื้อเรื่องนั้นก่อนเรื่องนั้นก่อน แล้วพอเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับทุกคนเห็นด้วย ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหนขึ้นมาเป็นรัฐบาลสุดท้ายเขาก็ต้องทำ
คือท้ายสุดแล้วการเมืองมันเป็นเรื่องของการโน้มน้าวการทำงานเชิงความคิดนะครับถ้าคุณจะทำอะไรสำเร็จเนี่ยคุณต้องประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนใจคนคนหนึ่งคุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเขาบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนวาระที่เคยถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้ให้กลายมาเป็นวาระที่ปฏิเสธไม่ได้พอเราชนะในสมรภูมิทางความคิดก่อนเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถชนะในสมรภูมิทางกฎหมายตามมาได้ด้วยเช่นกัน
เราไม่ต้องการที่จะมาล้มล้างซอกก่อนบ่อนทำลายใครอะแค่ต้องการแบบเปลี่ยนโครงสร้างทางการเมืองให้มันตอบสนองต่อความต้องการประชาชน
มันไม่ใช่ว่าเรามาเพราะว่าธนาธรบอกให้เรามาทำสิ่งนี้พิธาบอกให้เรามาทำสิ่งนี้หรือชัยธวัฒน์บอกให้เรามาทำสิ่งนี้สุดท้ายเขาจะพังพาหนะของเราทิ้งหรือว่าพังพรรคเราสักกี่รอบมันก็ยังมีความคิดแบบนี้เจตจำนงแบบนี้ จากคนทุกคนที่รวมกันได้ใหม่แล้วก็ไปต่อได้อยู่ดี
ก้าวไกลคือผู้คนและการเดินทางถึงแม้คุณยุบพรรคได้แต่การยุบพรรคเนี่ยไม่ได้ทำให้ผู้คนที่จะมาร่วมเดินทางน้อยลงไม่ได้จะทำให้กำลังใจที่มีในการเดินทางในเส้นทางนี้เนี่ยน้อยลงไปเลยแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยผมกลับคิดว่ามันจะทำให้คนหันมาเห็นความผิดปกติมากขึ้นแล้วก็มีความพร้อมที่จะมาร่วมกันเดินทางแล้วก็ร่วมกันผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลงที่พรรคก้าวไกลนำเสนอมากขึ้นกว่าเดิมตัวผมเองนั่งอยู่วันนี้เนี่ย ก็เป็นหลักฐาน ว่าอนาคตใหม่ก้าวไกลเนี่ย พร้อมจะเปิดพื้นที่ให้กับคนที่อาจจะณช่วงเวลาหนึ่งไม่ได้ร่วมเดินทางมาตั้งแต่ต้น แต่ว่าณเวลานี้เนี่ยมีภารกิจที่เห็นร่วมกัน ว่าอะไรที่มันจำเป็นต่อการสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับประเทศ
การยุบพรรคการจับคนไปขังมันขังความคิดคนขังความเชื่อคนไม่ได้ แล้วทุกวันนี้ทุกคนที่เป็น voter พรรคมาสนับสนุนพรรครวมถึงทีมงาน staff รวมถึงสสที่ทำงานอยู่ผมคิดว่าทุกคนยังไงก็ไปต่อแน่นอนไม่มีทางทำลายล้างความเชื่ออุดมการณ์ความคิดเราได้ถ้าจะวัดเป็นตัวเลขทางวิทยาศาสตร์จริงๆก็ดูที่ผลการเลือกตั้งสิในการเลือกตั้งสมัยอนาคตใหม่ตอนแรกเลือกตั้งมาได้แค่88พอเป็นก้าวไกลได้151มันไม่ได้ทำให้คะแนนเสียงเราหายไปไหน
ครั้งนี้ถ้าจะมีการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยมันจะทำให้คนเปลี่ยนใจหรือว่ารู้สึกหมดหวังไว้ได้เลยเพราะว่ามันได้กลายมาเป็นสถาบันทางการเมืองแบบหนึ่งไปแล้วคนจะเปลี่ยนไปกี่รุ่นหัวหน้าพรรคจะเปลี่ยนไปกี่คนเนี่ยแต่ว่าความเป็น อนาคตใหม่ความเป็นก้าวไกลเนี่ยมันก็คงจะยังคงอยู่โดยที่ไม่ว่า ยานพาหนะ อันต่อไปเนี่ยมันจะชื่อว่าอะไร